สวัสดีค่ะใหม่สูงค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องแก้วในระหว่างทางที่จะไปตลาดนะคะกับนางเอกป้าแว่นของเราค่ะ <laughs> ดูวิวบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคนก็จะเป็นวิวบรรยากาศธรรมชาติในหมอกลงตอนเช้าแต่หัวน้องแก้วฟูแล้ว <laughs> หัวฟูแล้วค่ะแล้วก็ก็ไม่นิ่งด้วยเพราะขับมอเตอร์ไซค์เนาะให้ทุกคนได้ชมวิวรอบๆเอ่อระหว่างทางที่น้องแก้วไปกัดเต่าให้ทุกคนได้ชมวิวนะคะ หนาวมากเลยค่ะ อยู่ที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด องศานะคะ ในวันนี้นะคะ ที่เชียงตุงวันนี้ก็จะเป็นวันกัดเต่าอีกแล้ว เราก็จะไปตลาดอีกแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อผักมากินที่บ้านนั่นเองนะคะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงที่แห่งนี้อ๋อต้นไม้ในตำนานเอ่อที่มีสาวขายบัวนะคะ นี่เลย ออกจากหมู่บ้าน อันนี้คือสัญลักษณ์ต้นไม้เนี่ย คือสัญลักษณ์ของทางเข้าหมู่บ้านบ้านไหลกังนั่นเองนะคะ หลายๆคนบอกว่าถามว่าต้นไม้อันเนี้ยมีตำนานอะไรบ้างบอกได้คำเดียวว่าหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่ต้นไม้ต้นนี้มีตำนานนะคะ อันนี้คือระหว่างทางไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิวบรรยากาศที่นู่นพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ จะมาถ่ายวิวบรรยากาศระหว่างทางไปให้ทุกคนได้ชมนะคะ ก็จะเป็นหมอกแบบนี้เอ่อตลอดทางเลยนะคะ วันนี้วันกระเต่าก็จะมีคนไปเนาะไปซื้อ เอ่อจะบอกว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวแล้วส่วนมากคนที่ไปก็จะไปซื้อกับข้าวกับปลาซื้อผักซื้ออะไรต่างๆ และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเสื้อกันหนาว แล้วก็หมวกกันหนาว แล้วก็ถุงเท้าถุงมืออ่าประมาณนั้นนะคะ ส่วนวันนี้ที่เราแก้วไปก็จุดประสงค์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าราคาเสื้อกันหนาวในวันนี้ และก็ถุงเท้าถุงมือในวันนี้จะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ บอกได้คำเดียวว่าหนาวค่ะ หนาวสุดๆเลย กว่าเอ่อจากที่บ้านน้องแก้วมาตลาดเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบนาทีกว่าจะถึงนะคะพอมาถึงเราก็เอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่ตรงนี้ <coughs> เพราะที่นี่มันต้องจอดไว้ระหว่างทาง คือข้างทางนั่นเองนะคะนางเอกป้าแว่นถึงเลยค่ะ คุณแม่ ไปวิวบรรยากาศที่ตลาดค่ะ บอกได้คำเดียวว่าหนาว หนาวสุดใจ เออเนาะวันนี้อันพี่น้องอันนั้นเพิ่นซ้ำมาขายตั้งกินซังเนาะอันนั้น หนาวสุดๆเลยค่ะ หลากอะทุกวันมาก็ขี้นี่ไง มาก็มี อันนี้ก็คือในตลาด <coughs> ตลาดตลาดค่ะ เมืองดัง
ความลงมัน ผู้บุญหน่อยนั้นชื่อ
ซื้อเลย
เจ๊
สองจ้องหมื่นห้า หมื่นอะไรอะแล้วคุณแม่ก็ซื้อพันหอมแดงนะคะ หอมแดงเล็กๆเพื่อที่จะไปปลูกนั่นเองนะคะที่นี่เราจะเรียกว่าโหโหค่ะ โหโหและโหหอม
อันเพียงมันเห็นเรา
วิวบรรยากาศที่ตลาดกัดเต่าวันนี้ค่ะ ดูแล้วคนก็เยอะอยู่นะ
ห้าเฮงนี่มึงนึงอ่ะ
ห้าพันจัดนะคะ ประมาณสี่สิบบาท
เอาไปเอออันผลขันได้แต่เออมือเจ้า
แล้วเราก็เดินไปต่อ ตามนะสื่อสักเนี่ยพันถึงเรานี่ <laughs> ตามนางเอกตะเวนไปโซนนี้เดี๋ยวจะมีเสื้อผ้าอีกด้วย วันนี้พี่น้องชาวดอยไม่ค่อยมาลงมาขายของเยอะนะคะเออเอาจะค่ะนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาซื้อ
ไปจะยัง
จักขัน จักขันกำไทยบนทองอีกสักเนี่ย
การนั่น
ชิการอ๋อ ที่เชียงตุงเราเรียกว่าจักขันนะคะ พี่น้องชาวลอยเขาลงมาขายค่ะ
นี่ซอยเองนี่ซอยนี่อ่ะ
สองอันเองค่ะนี่สองเอง
จะขายจะเปี้ยงจะเปี้ยงฮะ
<laughs> แล้วอันนี้เราก็มาซื้อ มันเออที่นี่เราจะเรียกว่า เปิดห้องไว้สั่งเหรอ โถโหมันก็เปิดห้องว่ามันตำออก สองจอกเฮงฮะ
จู่ๆใครพ่อพ่อวะ
อ่าเดี๋ยวน้องขอเลือกก่อนนะคะ นี่ เป็นโถโหตีไหนนี่นะ
ลำเมิง
ลาเมืองอ๋อ อ๋ออ๋อพี่น้องลาเมืองเออขายโถโหค่ะ
ที่ว่า
หวานหวานหวานปลูกเนื้อร้อยจากใส่ยาเนี่ย
ใส่ยา
เอาปลูกธรรมชาติไม่ใส่ยาซังซิเมียวเนาะ
ใส่ยานี่วะ
อ๋อ ธรรมชาติแบบไม่ใส่ยาปลูกบนดอยนะคะ ของธรรมชาติค่ะ การันตีจากเจ้าของนะคะ
พยามงอ่ะไม่
เราก็มาซื้อขิงค่ะหนึ่งจอกคือหนึ่งเป็นขิงตีไหนนี่นะ ขิงตีไหน
เอาอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ขิงตีไหน เขาปลูกอ่ะอ๋อปลูกตีนลอยอ่ะอ๋อเออเออเออปลูกตีนลอยขิงบนดอยนะคะอุ่นหนุนพี่น้องชาวดอยค่ะขิงบนดอยนะคะ ปันได้กะฮือนะ ปันหนึ่งห้าเหงงาซื้อมือไว้เอาเนาะเนาะเออ วันนี้คนไม่เยอะเราก็มีโอกาสได้มานั่งคุยกับพี่น้องชาวดอยในระหว่างที่ซื้อของนะคะ หนึ่งอันก็คือหนึ่งพันจาดค่ะไอ้มาแต่สโคนอุ่นๆนี่นะ <coughs> ดูเสื้อผ้าค่ะเสื้อกันหนาวให้เจ้าตัวเล็กทั้งสองคน นี่
ติ้วมาได้แบบนั้นเนี่ย
อันนี้ขายจื้อนี่นะ
อ่าอันนี้เนี่ยสมมติเอะ
สองหมื่นหนึ่งพันจัด สองหมื่นหนึ่งพันจัดเดี๋ยวมีแบบไหนอีกโอ้นี่ไง
อะไรที่ทางไงอ่ะ
แบบที่พี่เขาจับนี่ก็สวยงามมากเลยเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะคะว่าจะเอาแบบไหน แล้วเราก็เดินออกมาโซนนี้ก็ยังเป็น <coughs> เสื้อผ้าเด็กๆอยู่นะคะ นี่ มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลย ซื้อไปให้เจ้าตัวเล็กสองคนนะคะถามได้เนาะอันนี้ราคากะหือนี่
อันนี้ก็จะใจเหมียนมันมันชอบ
เสื้อผ้ามีหลากหลายแบบนะคะ แต่ละแต่ละไหนดีคะ เทียเทียแต่ละเลย เต้างาทองหนึ่งหมื่นห้าพันจัดนะคะ เดี๋ยวต้องขอดูหลายแบบหลายลายด้วยนะคะมีหลายๆอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศในโซนผักโซนที่ขายผักในวันนี้นะคะ มีผักถั่วเน่านี่จะมีทุกๆตลาดกัดเต่าเขาก็จะมาเนาะเพราะว่ามีคนมาเยอะก็จะมาขายใน วันตลาดกัดเต่านะคะ ตลาดเราไม่ค่อยกว้างเนาะดูแค่นี้ก็รอบๆแล้วนะคะ รอบๆตลาดกัดเต่าแล้วค่ะ สังเกตดูว่าเอ่อจะบอกว่ามอเตอร์ไซค์ก็จอดที่ถนนนั่นเองนะคะรอบๆถนนเนาะและก็ตามถนนนะคะแต่ก็มีคนเฝ้าอยู่นะคะ นี่ บรรยากาศในตลาดกาดเต่าวันนี้แต่ว่าน้องรู้สึกว่าวันนี้กล้องของน้องเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยชัด ภาพมันไม่ค่อยคมชัดนะคะ คนกำลังเดินตลาดอยู่ค่ะ เราต้องไปแบบอะไรมาของกล้องเนาะทำไมถึง กล้องถึงต้องเป็นแบบนี้เนาะ ใช่โอเค พอไปปรับนิดๆหน่อยๆแล้วมันก็โอเค ภาพก็โอเคขึ้นเยอะแล้วนะคะ แต่มันจะสั่นหน่อย ถ้ากันสั่นเนี่ย ภาพมันจะไม่ค่อยชัด แต่อันนี้เอากันสั่นออกมันก็เลยชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ วิวบรรยากาศที่คนกำลังจ่ายตลาดกันอยู่ค่ะ และแล้วเราก็มาซื้อนี่นะคะ ข้าวมุนลาวหรือว่าข้าวแปดเหลี่ยม แล้วก็ข้าวพื้นทอดนะคะ กำลังทอดสดๆเลยทำสดๆร้อนๆจากที่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวพื้นอันนี้คือข้าวพื้นถั่วดิน ข้าวพื้นถั่วลิสง แล้วก็ข้าวพื้นกะลาเป้นะคะ มีสองอย่างค่ะ <coughs> แต่ก็นี่ขนมแปดเหลี่ยมค่ะอ๋อเฮ็ดบันอูแลมใส่เกลือหวาน อยู่ที่กลางตลาดเลยนะคะ เข้ามาก็จะเห็นเลย ภาพมันย้อนแสงเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้นาง Buakaew ก็แนทไทยและแนทปอกเฮินแหลมโป้เลยถ่ายแคมกะฮือต้องขออภัยจอมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอลาไปพี่น้องๆเฮาไว้กะอีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน